เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ เมื่อประเทศไทยนั้นมีปัจจัยต่างๆในการเป็นฐานการผลิตสินค้าระดับโลก จนแบรนด์ใหญ่ๆ ต้องมาลงทุนล่าสุด Ray-Ban ทุ่ม 1.6 หมื่นล้าน ลุยประเทศไทย เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร มารับชมกันได้เลยครับ Ray-Ban ทุ่ม 1.6 หมื่นล้าน ปักฐานสร้างโรงงานในไทย ลุยตลาด asia รายงานข่าวเผยว่า Ray-Ban แบรนด์แว่นกันแดดในตำนานสุดคลาสสิก ได้ประกาศแผนลงทุนในประเทศไทย ให้เป็นศูนย์กลางการผลิตแห่งใหม่ เพื่อกระตุ้นให้เกิดแรงขับเคลื่อนในตลาด asia โดยได้ทุ่มเงินงบประมาณลงทุนถึง 1.6 หมื่นล้านบาท เพื่อก่อสร้างโรงงานผลิตเลนส์สายตา กรอบแว่นตา และแว่นตากันแดด ในจังหวัดระยองของประเทศไทย โดยโรงงานแห่งนี้มีพื้นที่ 220,000 ตารางเมตร และมีกำลังการผลิตสูงสุดที่ 50,000 ชิ้นต่อวัน การเปิดโรงงานครั้งนี้จะช่วยเพิ่มการสร้างงานใหม่ประมาณ 6,000 อัตราในระยะเวลา 3-5 ปีข้างหน้า และยังเป็นเครื่องยืนยันว่าภูมิภาค asia แปซิฟิกเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของ เอสซิเลอร์ ลักโซติกา ที่จะช่วยตอบสนองด้านของอุปสงค์ของแว่นตากันแดดทั่วโลก ให้เกิดการกระจายโรงงานผลิตได้อย่างทั่วถึง การลงทุนของแบรนด์ Ray-Ban นั้นในประเทศไทยครั้งนี้ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ของไทย ที่เป็นหน่วยงานและเป็นฟันเฟืองสำคัญในการผลักดันให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการลงทุน ศูนย์กลางการผลิตของภูมิภาค รวมทั้งกระตุ้นให้เกิดการสร้างรายได้ ภาคการลงทุนให้กับเศรษฐกิจของประเทศ ให้สามารถเติบโตได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน สำหรับ Ray-Ban นั้น แบรนด์แว่นตากันแดดในตำนานกำลังเดินทางเข้าสู่ปีที่ 87 เปิดตัวครั้งแรกในปีพ.ศ. 2479 ที่สหรัฐอเมริกา โดยบริษัท Bausch and Lomb ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพอากาศสหรัฐ ที่ต้องการแว่นกันแดดเพื่อเป็นการบินที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความโด่งดังระดับโลกของ Ray-Ban เริ่มขึ้นเมื่อนายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ นำมาสวมใส่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ฟิลิปปินส์ ภาพของเขานั้นกลายเป็นภาพลักษณ์ที่ทำให้แว่น Ray-Ban รุ่น อเวียเตอร์กลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ในปีพ.ศ. 2542 Bausch and Lomb ขายแบรนด์ Ray-Ban ให้กับ Luxottica Group บริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์เกี่ยวกับแว่นตาใหญ่ที่สุดในโลกจากอิตาลี ด้วยมูลค่ากว่า 21,120 ล้านบาท ปัจจุบัน Ray-Ban อยู่ภายใต้การบริหารของ Essilor Luxottica อันหนึ่ง Essilor Luxottica นั้นเป็นแบรนด์ในเครือแว่นตา สัญชาติอิตาเลียน ฝรั่งเศส ที่เกิดจากการควบรวมกันระหว่าง Luxottica ของอิตาลี ซึ่งเป็นบริษัทผลิตกรอบแว่นตาให้แก่แบรนด์แฟชั่นระดับโลกมากมาย อาทิเช่น Burberry Dolce & Gabbana Chanel เป็นต้น และ Essilor ของฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้ผลิตเลนส์แว่นตาชั้นนำระดับโลก และเป็นผู้เสนอโซลูชันการแก้ไขปัญหาด้านสายตาจากประเทศฝรั่งเศส เมื่อประเทศไทยพัฒนาอย่างรวดเร็วในระยะเวลา 8-9 ปี จนคนญี่ปุ่นต้องทำแผนที่รถไฟฟ้า เรื่องราวนี้เป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ จากทางเพจ Facebook The States Time ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ 8-9 ปีก็มีอะไรเยอะอยู่นะ คนญี่ปุ่นทำแผนที่เครือข่ายรถไฟฟ้าเมืองไทยให้ดูง่ายขึ้น ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโครงการโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคม ถนน สะพาน รางรถไฟ และอภิมหาโปรเจกต์ดึงดูดการลงทุนต่างชาติทั่วไทยที่กำลังผุดขึ้นมาอย่างมากมาย และนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ยกนิ้วให้เลย คนญี่ปุ่นทำแผนผังรถไฟฟ้าไทย ดูง่ายสบายตาถึงขั้นต้องเซฟไว้ กำลังเป็นไวรัลมาแรงเมื่อผู้ใช้ทวิตเตอร์ชาวญี่ปุ่น ที่ได้ทำแผนผังเส้นทางรถไฟฟ้าในกรุงเทพ รวบรวมเส้นทางรถไฟฟ้าทุกสายทุกสี แถมมีการเขียนภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นกำกับ พร้อมเขียนบรรยายว่า แผนที่เส้นทางกรุงเทพ 2022 เวอร์ชันล่าสุด หากใครกำลังเดินทางสามารถใช้ประโยชน์จากแผนที่นี้ได้ตามใจชอบ แม้ว่าโพสต์นี้จะโพสต์มาตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว แต่ในปีนี้ก็ยังคงเป็นไวรัลชาวเน็ตไทยแห่แชร์และขอบคุณกันยกใหญ่ เพราะหลายคนมองว่า เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับแผนที่ที่หน่วยงานของไทยจัดทำขึ้นแล้ว แผนที่ที่ชาวญี่ปุ่นรายนี้ทำขึ้นมา อ่านง่ายสบายตากว่าเห็นเห็น ซึ่งภายหลังที่ประเด็นนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีผู้คนในโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย คนแรกคอมเมนต์ว่า Infrastructure อันดับ 7 ของ asia ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขอบคุณรัฐบาลลุงตู่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสุดยอดลุงตู่ มีคนเดียวที่ทำเพื่อประเทศชาติมากมายขนาดนี้ ขอคารวะด้วยหัวใจค่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า บางพวกบอกห้ามนับเป็นผลงานรัฐบาล เพราะมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ต้องถามกลับไปว่ามันเป็นหน้าที่แต่ที่ผ่านมาใครปฏิบัติและทำตรงไหนบ้างคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เห็นมีหลายคนบอกว่า มันมีแผนมาตลอดแค่เอามาทำก็ถามกลับไปว่าเออใช่แต่ที่ผ่านมามึงเห็นใครหยิบมาทำไหมถัดมานะครับ comment ต์ว่าจะหยิบมาทำได้ไงพวกมึงน่ะเห่าเต็มถนนถัดมานะครับ comment ต์ว่าสื่อน่ะตัวสำคัญเลย อย่างว่าแหละสื่อเป็นธุรกิจใครมีเงินซื้อสื่อก็ย่อมชักจูงคนไทยไปได้ถัดมานะครับ comment ต์ว่าเสียดายทุนสำรองที่จะโดนถลุงถัดมานะครับ comment ต์ว่า เขาชอบแบบเดิมๆคือซื้อง่ายจ่ายคล่องคอร์รัปชันแบบแจกจ่ายอย่างถ้วนหน้ากินรวบผูกขาดถัดมานะครับ comment ต์ว่ากำลังถลุงอยู่อย่างเมามันค่ะรัฐบาลเพื่อจุดๆๆถัดมานะครับ comment ต์ว่า ต่างจังหวัดก็พัฒนาขึ้นเยอะมากเรื่องถนนหนทางถัดมานะครับ comment ต์ว่าคนญี่ปุ่นมีความละเอียดรอบคอบขอบคุณถัดมานะครับ comment ต์ว่า แต่บอกตามตรงตัวนี้น่ะดูยากกว่า ถัดมานะครับ comment ต์ว่าแบบของไทยดูง่ายกว่าครับ ถัดมานะครับ comment ต์ว่า ระยะทางสั้นๆเหมาะกับการเดินทางถัดมานะครับ comment ต์ว่าต่างชาติมาชมเปราะเลยว่ากรุงเทพพัฒนาอย่างมากในช่วง10 ปีที่ผ่านมากลายเป็นเมืองหลวงที่สะดวกสบายน่าเที่ยวที่สุดในโลก ต่างจังหวัดถนนหนทางก็ดีจนเพื่อนบ้านพากันอิจฉาด้วยความทึ่ง ถัดมานะครับ comment ต์ว่าคนไม่เห็นความเจริญจากยุครปภ.แก่ๆแม่งโคตรตาบอดใจบอด ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ